ครับ สำหรับงานในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับหรือว่า Kick Off โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพชุมชนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงนะครับของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราได้เชิญทางพี่น้องกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของกรรมการกองทุนทั่วประเทศทั้งหมดมาเข้าร่วมประชุมนะครับ
รัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะส่งตรงโอกาสถึงชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชนค่ะ
ซึ่งโครงการวันนี้เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์เราต้องการที่จะ ชี้แจงนะครับสร้างทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการนะครับวิธีการดำเนินการขอโครงการขั้นตอนต่างๆเนี่ยจนกระทั่งกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้รับเงินจากทางรัฐบาลไปเนี่ยแล้วสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของทางรัฐบาลที่กำหนดไว้ครับสำหรับเสียงตอบรับของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้เนี่ยดีมากครับให้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าโครงการที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเราไม่ได้ดำเนินการมาเป็นครั้งแรกนะครับเราก็ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลนะครับให้ดำเนินการโครงการ SML ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นสมัยที่ทางท่านนายกท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยที่ดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับเราก็นำแนวทางวัตถุประสงค์หรือว่าวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยให้มีการสอดคล้องหรือว่าคล้ายคลึงกับโครงการ SML เมื่อปี ห้าห้า ครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยนะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดนะครับจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ กองทุนนะครับถ้าท่านคิดว่าท่านมีคุณสมบัตินะครับตามระเบียบหรือในคู่มือที่กำหนดเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะยื่นโครงการเข้ามาขอรับงบประมาณตามวัตถุประสงค์ที่เราได้กำหนดไว้ครับ